ปล่อยวางใจ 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 ใจที่หลุดพ้นแล้วไม่กำเริบแล้วก็ปล่อยวางใจ ใจที่เคยร้อนเพราะตัณหา ตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็น ทั้งที่เป็นกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหา ใจที่เคยเล่าร้อน ใจที่เคย วุ่นวาย ใจที่เคยสับสน ใจที่คอยถูกนิวรณ์ครอบงำ เมื่อเราปล่อยวางใจเห็นโทษเห็นทุกข์ ในใจที่เกิดจากตัณหา ใจที่เกิดจากตัณหานั้นถ้าเราไม่ปล่อยวางใจ ตัณหาก็จะใช้ใจนั้นไปแสวงหา แสวงหาความทุกข์ นะครับ แสวงหาความทุกข์ความเดือดร้อน ความฟุ้งซ่าน ความกังวล ความวิตก แสวงหาราคะโลภะโทสะโมหะ แสวงหาแต่โทษแต่ความเสื่อม ความประมาท กลับมา เมื่อเราปล่อยวางใจ สละใจให้กับตัณหา ตัณหาไม่มีใจที่จะใช้ นะครับ ที่จะใช้ในการ ผุดการเกิด การดำรงอยู่ หรือว่าเพลิดเพลินพอใจ เมื่อใจเราปล่อยวางใจ ตัณหาก็ไม่สามารถ เกิดขึ้นได้นะครับ ปล่อยวางใจ ใจไม่เกิดในตัณหา ก็เป็นอันสงบระงับ ไม่กำเริบ หลุดพ้นด้วยได้ดี แต่ถ้า ใจยังเกิด นะครับ ตัณหา เกิดในตัณหาอยู่ เพราะเราไม่ปล่อยวางใจ มีใจไปหมกมุ่นกับตัณหา มีตัณหาเกิดในใจ หรือว่าใจไปเกิดในตัณหาอยู่ มันก็จะทำให้ ไม่สะอาด ใจไม่สงบใจไม่บริสุทธิ์ใจ เมื่อเราปล่อยวางใจให้กับตัณหาแล้ว นะครับ ปล่อยวางใจ ธรรมชาติของตัณหานั้นมันเป็นทุกข์ ธรรมชาติของใจนั้นมันเป็น ธาตุรู้ที่เกิดดับเปลี่ยนแปลง ไม่แน่นอน และใจนั้นก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อปล่อยวางใจ เราก็หลุดพ้นนะครับหลุดพ้นจากใจ ก็ว่างได้นะครับไม่วุ่นวายกับใจ ไม่ กังวลห่วงใจ นะครับไม่ต้องกลัว เรื่องใจจะเป็นอย่างไร ปล่อยวางใจนะครับปล่อยวางใจ เมื่อปล่อยวางใจแล้วก็ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ใจจะเป็นอะไรใจจะเกิดจะดับ จะเจริญจะเสื่อม จะไปจะมา ก็ไม่เป็นอะไร เปรียบเหมือนเรามีคนรัก แล้วเลิกรักเลิกกันเลิกลาจากกันเขาจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่อะไรไม่สงสัย ไม่อยากรู้ไปไหนทำอะไร เราก็ไม่สนใจ การที่เราปล่อยวางใจ นะครับเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องใจต่อไป เปรียบเหมือนเราไม่มีเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ก็ไม่มาอะไรกับเรา การที่เราไม่มีไม่ได้เป็นเจ้าหัวใจนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจิตใจ เปรียบเหมือนใจที่เป็นหมอไม่ต้องตามรักษา ว่าหมอจะรักษาใจอย่างไรให้หายให้ดี เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นอีกต่อไป ปล่อยวางใจนะครับปล่อยวางใจ เมื่อปล่อยวางใจแล้ว ไม่ต้อง ทุกข์ร้อนกับใจไม่ต้องวุ่นวายกับใจ ไม่ต้องกังวลกับใจ ไม่ต้องเหนื่อยกับใจ ไม่ต้องลำบากกับใจ นะครับไม่ต้อง ทุกข์กับใจ ปล่อยวางใจก็หลุดพ้นนะครับหลุดพ้นก็นิพพาน เพราะนิพพานนั่นคือการวางใจวางจิตวางวิญญาณ ไม่ไปยึดไปเกาะเกี่ยวไปเหนี่ยวรั้งว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา เพราะธรรมชาติของใจนั้น เขาเรียกว่าธรรมชาติของใจนั้นมีตัณหา คือต้องการ แต่ตัณหา มันก็เลยมีแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในใจมาค้างอยู่ในใจความรัก ความโลภความโกรธความหลง ความพอใจไม่พอใจความดีใจเสียใจมันเกี่ยวกับใจทั้งหมด เมื่อเราปล่อยวางใจได้ ก็ไม่เกี่ยวข้อง กับอะไรกับใจไม่เป็นอะไรกับใจไม่มีอะไรกับใจ นะครับ มันก็เลยไม่ต้องรับภาระรับผิดชอบทางใจ นะครับเป็นการปล่อยวางใจให้กับตัณหา ปล่อยวางใจให้กับทุกข์ ปล่อยวางใจให้กับอนิจจัง ปล่อยวางใจให้กับอนัตตา เมื่อปล่อยวางใจแล้ว ก็หมดภาระหมดห่วง ไม่ต้องไป เหนื่อยกับใจอีก ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับใจอีก เพราะใจนั้น ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้ว เพียงแต่เพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจของเราเอง ที่ไปยึดกายใจว่าเป็นเราว่าเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา ก็เลยต้องเกิดแก่เจ็บตายไปกับกาย ต้องเกิดดับไปกับใจต้องทุกข์ไปกับใจ เพราะกายนั้นเป็นตัณหาใจนั้นเป็นตัณหาครอบครอง กายใจนั้นเป็นมาร มันก็เลยมีแต่ทุกข์ มีแต่ โทษ มีแต่ความเสื่อม มีแต่ความบังคับบัญชาไม่ได้ มีแต่ความ ที่มัน เป็นปัญหาเป็นเรื่อง เรื่องหิวเรื่อง อิ่มเรื่องอด เรื่องอุจจาระปัสสาวะหนักเบา เรื่องของความแก่เจ็บตายความเป็นโรค ใจก็เหมือนกันมันมีโลกของตัณหา โลกของพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดียินร้าย เราก็เลยสละใจสละกาย ทิ้งกายทิ้งใจละกายละใจ ปลองปล่อยวางกายใจ เพราะว่ากายใจนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้ว ในความเป็นกายเป็นใจนั้นมันมีความเกิดแก่เจ็บตาย นะครับมันมีความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์ความพอใจไม่พอใจความยินดียินร้าย ความพอใจเพลิดเพลินความรักใคร่ มันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงและมัวเมา เป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งความกังวล ก็เลยปล่อยวางกายปล่อยวางใจ เมื่อปล่อยวางกายปล่อยวางใจได้ ก็ปล่อยวางธาตุขันธ์ได้ ไม่ติดพันไม่พัวพันไม่ผูกพัน ว่าเป็นเราเป็นของเราตัวตนของเรา ก็พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย พ้นจากความทุกข์ความผิดหวังพลัดพราก เพราะคนเราจะเอาให้ถึงใจให้ถูกใจให้ชอบใจ ให้ดีใจให้ภูมิใจ คือเป็นทาสของตัณหาตลอดเวลา ซึ่งก็ไม่จบไม่สิ้น เมื่อรู้เท่าทันตามความเป็นจริง ในสังขาร ร่างกายจิตใจ รูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว ก็ปล่อยวาง เห็นความเกิดดับ เห็นความไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อยู่ตลอดเวลา เปรียบเหมือนเป็นสิ่งอื่นเป็นของอื่นเป็นของผู้อื่นไม่ใช่เป็นของเราในกายในใจ ก็เป็นการละ ละรูปละนามละกายละใจ ทิ้งกายทิ้งใจได้ ไม่ห่วงหาอะไรอาวรณ์ ไม่ต้องสำคัญมั่นหมายในความเป็นกายเป็นใจ ทิ้งกายทิ้งใจเสียได้ ก็หลุดพ้น จากกายจากใจ เพราะกายใจนั้นเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานที่ตั้งแห่งทุกข์โทษเวรภัย ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ให้กายเป็นสักว่ากาย ใจเป็นสักว่าใจ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้ว เมื่อปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ก็ไม่ต้อง อาลัย อาวรณ์ เพราะกายใจนั้นเวลามันสิ้นลมหายใจ เวลาสิ้นใจ ก็เป็นของว่างเปล่า เป็นของสูญเปล่า เป็นของไม่มีค่า ไม่มีความหมาย ไม่มีราคาใด เป็นของที่ต้องทิ้ง ต้องขว้าง คืนสู่ธรรมชาติ ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องดูแล ไม่ต้องอะไรกับอะไรกับกายกับใจ ไม่ต้องติดข้องในกายในใจ ไม่ต้องห่วงกายว่าจะงามไม่งาม ไม่ต้องห่วงใจว่าจะสุขจะทุกข์ ปล่อยวาง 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 ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ หลุดพ้น อิสระ จากเครื่องเศร้าหมอง ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ไม่ต้องแบกภาระ ไม่ต้องแบกธุระ ไม่ต้องเป็นธุระ ไม่ต้องมีกิจธุระกับกายกับใจ มากจนเหน็ดเหนื่อย จนยุ่งยาก จนวุ่นวาย ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ มันจะไม่เที่ยง มันจะเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา มันจะแก่ มันจะเจ็บ มันจะตาย ก็ช่างมัน เรื่องของมัน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้วก็แล้วแล้วไป ไม่ต้องอะไรกับอะไร ไม่ต้อง ห่วงกันอีก ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจก็หมดเรื่อง หมดเรื่อง ไม่ต้องมาแก้กายแก้ใจ เพราะแก้ไม่จบ แก้ไม่สิ้น แก้ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น มันมีแต่เรื่องกายเรื่องใจ ลุทิ้ง สลัดทิ้ง ขว้างทิ้ง ไม่เอามาเป็น เจ้าเข้าเจ้าของ ไม่เอามาเป็นพันธะ ไม่เอามาเป็นภาระ ทิ้งกายทิ้งใจ กายเป็นของว่างเปล่า ใจเป็นของว่างเปล่า ไม่ใช่ มีอะไร ไม่ได้มีแก่นสารสาระอะไร ไม่มีอะไรน่าปรารถนา น่าต้องการ หรือน่าเอา มันมีแต่โทษทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งโลก เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดขัดเคือง ลุ่มหลงมัวเมา มีแต่การเบียดเบียนกันด้วยกายด้วยใจ ทิ้งกายทิ้งใจ ไม่เอากายไม่เอาใจ ห่างกายห่างใจ ไม่ห่วงกายไม่ห่วงใจ กายใจไม่เที่ยงเกิดดับ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ตัดขาด ตัดกายตัดใจ ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ปล่อยวางใจ ปล่อยวางให้มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เช่นนั้นเอง ไม่ต้องพยายามที่จะทำอะไร ไม่ต้องพยายามที่จะรักษาตัวรักษาใจ เพราะรักษากายยังไงก็แก่ก็เจ็บก็ตาย รักษาใจยังไงก็เกิดดับ รักษาใจยังไงก็ไม่เที่ยง รักษาใจยังไงก็ว่างเปล่า ก็ทิ้งไป ปล่องไป ปล่อยไป วางไป ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ก็เป็นอิสระ จะได้สงบกายสงบใจ จะได้หมดเรื่องกายหมดเรื่องใจ จะได้จบ จะได้เคลียร์ จะได้คลาย จากกายจากใจเสียที ปล่อยวางกาย ปล่อยวางใจ ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวาง ปล่อยวางใจ ปล่อยวางใจ จะเป็นยังไงก็ช่างมัน ปล่อยวางใจ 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 ปล่อยวางใจ